หลังจากที่โลกใบนี้ครับได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ที่แต่ละคนนั้นก็มีความสามารถพิเศษเกินกว่าใครนั้นจะจินตนาการได้มันก็เลยทำให้มนุษย์ธรรมดาเดินดินนั้นเริ่มจะหวาดกลัวกับการมีอยู่ของพวกเขาจนเกิดกลายเป็นการต่อสู้ครับรบราฆ่าฟันกันอยู่บ่อยครั้งระหว่างฝ่ายรัฐบาลโลกกับแกนนำมนุษย์กลายพันธุ์หัวรุนแรงอย่างแมกนีโตจนการต่อสู้ที่ว่าครับมันก็ลุกลามบานปลายและอาจจะก่อเกิดกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของคนทั่วทั้งโลกสวัสดีครับผมมอโบสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า X-Men ในภาคที่ สาม The Last Stand ครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลงแล้วชอบมีโฆษณาขึ้นมาคั่นผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาทครับเมื่อสมัครแล้วจะได้ฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่วนสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์อื่นๆร้านเราก็มีบริการแล้วนะครับถ้าสนใจแอดมาได้เลยที่แอดไลน์แอดมอร์เบิลร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในตอนนั้นชาลเซเวียยังคงเดินได้ตามปกติ และสนิทสนมกับอีริกหรือว่าแมกนีโตเป็นอย่างมาก ซึ่งชายคนนี้ครับก็เป็นตัวร้ายในภาคที่หนึ่งและก็ภาคที่สองนั่นเอง ในตอนนั้นครับทั้งสองคนช่วยกันเริ่มก่อตั้งโรงเรียนเซเวีย และได้เดินทางไปหาจีนเกรย์เป็นคนแรก ซึ่งชาวก็ได้เจอเข้ากับจีนในวัยเด็ก เธอนั้นมีพลังในการอ่านใจคนได้ เหมือนกับชาวไม่มีผิดเลย แต่กลับพิเศษมากกว่าชาวก็คือ เธอสามารถใช้พลังจิตในการยกสิ่งของต่างๆได้ตามใจนึก มันก็เลยทำให้ตัวชาวจัดการชวนจีนไปที่สถาบันของเขาครับเพื่อฝึกสอนเธอคนนี้ให้รู้จักในการควบคุมพลังตนเอง ตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อ เหล่า X-Men ในตอนนี้ครับได้มีการร่วมกันต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่มันก็ทำลายโลก แต่แท้ที่จริงแล้วครับทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ระบบจำลองที่พวกเขานั้นกำลังฝึกซ้อมต่อสู้กันอยู่ โดยหลังจากที่จีนจากไปแล้วในภาคที่สองเนี่ยสกอตเองครับแฟนของเธอก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ อยู่ในภวังค์ความเศร้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโลแกนเองครับก็เตือนสติสกอตว่าตัวพระเอกก็เข้าใจความรู้สึกของสกอตเป็นอย่างดี แต่ในตอนนี้ครับถึงเวลาต้องเดินหน้าต่อแล้ว ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ครับมนุษยชาติจะสามารถอยู่ร่วมกับ mutant ได้ โดยไม่รังเกียจกันเหมือนเมื่อก่อน จากการที่ว่าพวกเขาครับยอมรับการมีรัฐมนตรีเป็น mutant อย่างแฮงค์มนุษย์กลายพันธุ์ตัวสีน้ำเงิน ซึ่งในการประชุมของรัฐสภาครับ พวกเขาได้มีการจับตัวมิสทีกมาได้ทว่าตัวเธอนั้นก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลแต่อย่างใด ไม่ยอมบอกครับว่าแมกนีโตอยู่ที่ไหนกันแน่ ซึ่งเหตุผลที่รัฐบาลนี้จัดการแต่งตั้ง mutant คนหนึ่งขึ้นเป็นรัฐมนตรี ก็เพราะว่าต้องการให้แฮงค์ช่วยต่อรองกับ mutant ที่ออกอาละวาดให้หน่อย ให้เพลาๆลงบ้าง ซึ่งรัฐบาลเองครับก็ได้รับข้อมูลว่ามิสทีกมีการขโมยเอกสารของใครบางคนมา ซึ่งมันก็เป็นผลแลบของการค้นหายารักษาอาการกลายพันธุ์ได้ หรือพูดเข้าใจง่ายครับ ยาตัวนี้มีความพิเศษ สามารถเปลี่ยนมนุษย์กลายพันธุ์ให้กลับกลายเป็นมนุษย์ปกติได้นั่นเอง ตัดกลับมาที่ปัจจุบันกันต่อ ชาวที่กำลังสอนเด็กๆในโรงเรียนอยู่นั้น เขาก็รับรู้ถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ซึ่งมันก็คือตัวของสตรอม ที่เธอเองครับกำลังสงสัยว่าในตอนนี้มี mutant นั่งอยู่ในรัฐสภา ทำไมพวกเธอที่เป็น mutant ยังต้องหลบๆซ่อนๆอยู่แบบนี้อีกล่ะ ซึ่งชาวเองก็ได้เหตุผลไปว่า เราต้องปกป้องตนเองครับจากศัตรูภายนอกมากมาย ซึ่งชาวก็ฝากฝังให้สตอมนี่แหละ เป็นคนดูแลสถาบันแห่งนี้ครับ แทนที่เขาเมื่อเขาจากไปแล้ว ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของสกอตนั้น ยังไม่สามารถดึงสติสตังตนเองกลับมาได้เลย และยังคงเสียใจกับการจากไปของจีนจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเมื่อตัวสตรอมได้ยินแบบนั้น เธอเองก็สัมผัสได้ว่าตัวชาวครับกำลังปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่ ก่อนที่แฮงค์ครับจะเดินทางกลับมาที่สถาบันของเจ้า เพื่อกลับมาบอกข่าวที่ว่ามีบริษัทคิดค้นยาต้านการกลายพันธุ์ขึ้นมาได้ เพื่อใช้ในการยับยั้งยีน X ที่กลายพันธุ์อย่างถาวร ซึ่งก็มี mutant ส่วนหนึ่งครับอยากกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดา เพราะอยากได้รับการยอมรับจากสังคม โดยเฉพาะตัวจีนครับ ที่ในช่วงนั้นเธออยากจะกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดามากๆ แต่สตรอมก็คิดว่า mutant ครับไม่จำเป็นต้องได้รับการเยียวยาอะไรทั้งนั้น เพราะเราทุกคนนั้นปกติแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องเปลี่ยนแปลง นี่ก็เลยทำให้เสียงของเหล่า mutant แต่ละคนเนี่ยได้แตกออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันครับแมกนีโตก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่ายาตัวนั้นของรัฐบาลครับจะเป็นภัยคุกคามต่อ mutant ในอนาคต และมันก็เป็นแผนการสำคัญ ที่จะกำจัดมนุษย์กลายพันธุ์ครับให้หมดไปจากโลกนี้อย่างถาวร เรียกได้ว่านี่ครับก็ไม่ต่างอะไรกับการกวาดล้างเผ่าพันธุ์อย่างไงอย่างนั้นเลย มันก็เลยทำให้แมกนีโตครับจัดการปลุกระดมเหล่ากลายพันธุ์ให้มีการลุกฮือขึ้นต่อต้านการรักษาที่ว่านี้ และแมกนีโตเองครับได้ขอให้หญิง mutant คนหนึ่งนี่ที่มีพลังในการรับรู้พลังของคนอื่น ในการตามหาใครบางคนให้เจอก่อน ตัดภาพกลับมาที่แฮงค์เขาได้เดินทางกลับไปที่แลบผลิตยารักษา mutant ซึ่งนักวิจัยก็ได้พาแฮงค์ครับไปเจอเข้ากับจิมมี่ที่พลังของเขานั้นกำลังถูกวิจัย เพื่อสกัดออกมาเป็นยารักษาอาการกลายพันธุ์ได้ และเมื่อแฮงค์ครับไปอยู่ใกล้ๆกับจิมมี่มือของเขาครับก็กลับกลายเป็นคนปกติในพริบตา มันก็เลยทำให้ตัวแฮงค์นั้นรู้สึกดีเป็นอย่างมาก ตัดกลับมาที่ทางฝั่งสกอตกันบ้าง เขาได้มีการเดินทางไปยังทะเลสาบที่เสียจีนไปเพียงลำพัง และเขาเองในตอนนี้ครับยังคงได้ยินเสียงจีนเกย์ก้องอยู่ในหูแทบตลอดเวลา ซึ่งในขณะนั้นเองครับสกอตก็ได้เจอเข้ากับจีนจริงๆ ที่เธอครับโผล่ขึ้นมาจากน้ำราวกับปาฏิหาริย์แต่ทว่าจีนในตอนนี้ครับก็ไม่รู้ตนเองว่า เธอนั้นกลับมาที่นี่ได้ยังไงกัน และเมื่อทั้งสองคนได้เจอกันก็จัดการจุมพิตกันสิครับ ซึ่งระหว่างที่จุมพิตกันอยู่นั้นสกอตก็มีอาการแปลกๆไป ซึ่งเมื่อชาวรับรู้แล้วว่าเกิดอันตรายขึ้นกับตัวสกอต X-Men แต่ละคนครับก็รีบเดินทางไปยังทะเลสาบที่ว่านั้นในทันที ซึ่งในบริเวณนี้ครับก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น อย่างก้อนหินครับที่มันลอยได้ รวมไปถึงแว่นตาของสกอตที่ทำหล่นเอาไว้ และทั้งสองคนนี้ก็ได้เจอเข้ากับร่างจีนที่นอนสลบอยู่ ซึ่งจีนก็ได้กลับมารักษาตัวครับที่คฤหาสน์ของชาว โดยร่างกายของจีนนั้นถูกน้ำดูดลงไปอยู่ใต้ทะเลสาบ แต่เธอเองกลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย นั่นก็เป็นเพราะว่าพลังของเธอได้ห่อหุ้มตนเองเอาไว้เหมือนกับดักแด้ มันก็เลยทำให้ตัวชาวรับรู้แล้วว่าจีนนั้นเป็น mutant เพียงคนเดียวที่มีพลังระดับสูงที่สุดตั้งแต่ที่ชาวเคยเจอมาเลย และเขาได้ช่วยสร้างกรอบพลังจิตครับให้กับตัวจีนด้วย เพื่อให้ตัวนางเอกนั้นควบคุมพลังตนเองได้ แต่มันก็ได้ส่งผลให้ตัวเธอนั้นมีหลายบุคลิก จนได้ชื่อว่านกฟีนิกซ์ เพราะว่าเธอนั้นทำอะไรไปด้วยสัญชาตญาณโดยที่ไม่รู้ตัว จนพลังร้ายของเธอส่วนนั้นครับ อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อทุกคนได้แบบที่ไม่คาดไม่ถึง และแล้วครับการทดลองยาก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยคนแรกที่ได้รับการทดลองก็คือ ลูกของรัฐมนตรีที่เป็น mutant ซึ่งหลังจากที่เขารับได้รับการฉีดเซรุ่มเข้าไป ลูกชายคนนี้ของรัฐมนตรีก็ไม่อยากจะกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดา ตามคำขอของคุณพ่ออีก นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็นแบบนี้ มันก็ดีอยู่แล้ว ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของแมกนีโตครับ เขากับกลุ่มต่อต้าน ที่ต้องการจะขัดขวางการสร้างวัคซีนรักษา mutant ก็มีการเตรียมการจะบุกเข้าไปทำลายศูนย์วิจัยนั่น ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือ พวกเขาจะเข้าไปจัดการชิงตัวมิสทิกที่กำลังถูกเคลื่อนย้ายห้องขังอยู่ ให้เธอเป็นอิสระเสียก่อน ซึ่งพอมิสทีคหลุดมาได้แล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวเขารับได้รับข้อมูลจากมิสทีคที่ว่าแลบทดลองยารักษามนุษย์กลายพันธุ์มันอยู่ที่ไหน และมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไร และแมกนีโตเองก็มองออก ถ้ารัฐบาลครับขาดพ่อหนุ่มกลายพันธุ์คนนั้นที่ช่วยในการสร้างวัคซีน วัคซีนนี้ครับก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไป มันก็เลยทำให้แมกนีโตนั้นได้พา mutant คนอื่นๆ ที่อยู่ในรถคุมขังแห่งนี้ไปกับพวกตนด้วย เช่นนักโทษหนุ่ม mutant คนหนึ่งครับที่มีความสามารถในการแยกร่าง แล้วก็นักโทษหนุ่ม mutant ครับร่างกายกำยำอีกคนหนึ่ง โดยในขณะนั้นเองตำรวจก็ลุกขึ้นมาจะจัดการยิงเข็มอะไรบางอย่าง โดยเล็งไปที่ตัวของแมกนีโตอย่างจัง ทว่ามิสทีคเองครับก็ได้เข้ามาช่วยแมกนีโตเอาไว้ได้ จนตนเองครับโดนเซรุ่มนั้นแบบเต็มๆ มันก็เลยทำให้ตัวเธอครับกลายร่างกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา เมื่อสูญเสียพลังของ mutant ไปแล้ว และเมื่อแมกนีโตครับได้เห็นว่ามิสทีคได้กลายเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเขาก็จัดการเฉกหัวมิสทีคทิ้งอย่างไม่ใยดีเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามิสทีคในตอนนี้ได้หมดประโยชน์ไปแล้ว ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของจีน เธอได้ตื่นขึ้นมาครับจากการหลับไหล และตัวจีนก็ได้ทำตัวแปลกๆ มันก็ได้ทำให้ตัวโลแกนสัมผัสได้ ราวกับว่าจีนคนนี้เป็นคนละคนกับทั้งคู่เคยรู้จักกันมา แต่ถึงกระนั้นครับโลแกนก็ไม่สนใจ จัดการมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเธอคนนี้ ทว่าในระหว่างที่กระบวนการกำลังดำเนินไปเนี่ย จู่ๆครับโลแกนก็ได้สติขึ้นมาว่า คนตรงหน้านั้นไม่ใช่จีนเกรย์คนเดิมแต่อย่างใด มันก็เลยทำให้โลแกนครับถามจีนไปตามตรงว่าในตอนนี้สกอตอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่จีนเองก็ตอบไม่ได้ครับ และกลับมาไม่ได้สติอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อจีนเองได้เห็นแว่นตาของสกอตก็จำเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาได้ และเกิดอาการเสียสติไป โดยก่อนที่จีนจะสติหลุดไปมากกว่านี้ เธอก็ได้บอกกับโลแกนว่าให้เก็บเธอซะ อย่าปล่อยให้เธออยู่ต่อไปเลย เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว ตัวของจีนครับอาจจะพลั้งมือไปจัดการกับใครคนใดคนหนึ่งอีกก็ได้ เหมือนกับตัวสกอตไงล่ะ แล้วตัวเธอครับก็ผลักโลแกนออกด้วยแรงมหาศาล ก่อนที่นางเอกจะเดินหนีไป ตัดภาพกลับไปที่ทางฝั่งของกลุ่มแมกนีโต หญิงสาวที่มีความสามารถในการจับพลังของ Mutant ได้ก็ได้บอกกับแมกนีโตไปว่าเธอจับพลังแม่เหล็กไฟฟ้าครับจาก Mutant ระดับสูงคนหนึ่งได้ ซึ่งแมกนีโตเองก็รู้ดีว่า Mutant คนนั้นคือใครต้องเป็นจีนเกรย์ไม่มีผิดแน่ๆและเมื่อโลแกนครับได้ฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งนี่เขาก็ได้บอกทุกคนครับว่าจีนนั้นอาจจะเก็บสกอตไปแล้ว มันก็เลยทำให้ตัวชาวใช้พลังจิตของเขาจนได้รู้ว่าจีนออกไปจากที่นี่ครับและปิดกั้นพลังจิตตนเองไป และชาวเองก็ไม่สามารถดูได้ว่าในตอนนี้จีนอยู่ที่ไหน มันก็เลยทำให้ตัวเขาครับรู้ดีว่านี่อาจจะสายเกินแก้ไปเสียแล้วก็ได้ โดยตัวชาวครับได้เดินทางมาที่บ้านของจีน จนได้เจอเข้ากับแมกนีโตที่มาตามหาตัวจีนที่นี่เช่นกัน ซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็เลยเข้าไปที่บ้านของจีนด้วยกัน ซึ่งทั้งคู่ก็พยายามจะหว่านล้อมจีนนะครับว่าให้เธอไปด้วยกันเถอะ และจีนในตอนนี้เองจะต้องเลือกครับว่าเธอจะไปกับแมกนีโตหรือจะไปกับตัวชาวกันแน่ ซึ่งชาวเองในตอนนี้ครับมีเพียงอยู่จุดประสงค์เดียว ต้องการช่วยจีนคนเดิมให้คืนสติกลับมาให้ได้ แต่แมกนีโตนั้นกลับไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เธอต้องการจีนเวอร์ชันนี้ในการไปต่อสู้ช่วยเขานั่นเอง โดยเมื่อชาวได้พูดความจริงที่ว่าจีนนั้นได้จัดการเก็บคนที่รักตนเองไปต่อหน้าต่อตา เพราะว่าควบคุมพลังตนเองไม่ได้ มันอันตรายมากๆรู้ไหม และคำพูดนี้นี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ตัวจีนควบคุมสติตนเองไม่ได้อีกต่อไป จัดการไล่ตัวชาวครับออกไปจากหัวเธอซะ ในขณะที่ทางฝั่งสตอมและก็โลแกนครับ เมื่อได้ยินเสียงจีนก็รีบเข้าไปด้วยความเป็นห่วง แต่กลับถูกคนของแมกนีโตครับมาขวางเอาไว้ จนทั้งสองฝ่ายนั้นต้องเข้าปะทะกัน ในขณะที่จีนในตอนนี้ครับก็เกินกว่าจะควบคุมแล้ว เธอได้มีการใช้พลังจิตของเธอครับทำลายร่างกายของชาว จนแหลกสลายไปต่อหน้าต่อตาของโลแกนและก็แมกนีโตในทันที ตัวชาวครับเดี้ยงไปในพริบตาเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้แมกนีโตครับก็ได้พาตัวจีนไป ทิ้งให้โลแกนกับสตรอมเสียใจกับการจากไปของชาวเป็นอย่างมาก ซึ่งในงานศพของชาวครับได้ถูกจัดขึ้นมาอย่างเรียบง่ายท่ามกลางนักเรียนในโรงเรียนแต่ละคน เพราะว่าเขาคนนี้ครับเป็นอาจารย์ที่เด็กๆรักมากๆ โดยที่คิตตี้ครับหนึ่งในนักเรียนโรงเรียนชาวก็ร้องห่มร้องไห้ เสียใจกับการจากไปของชาวเป็นอย่างมาก โดยที่มีตัวของบ๊อบบี้ครับได้เข้ามาปลอบเธอ คิตตี้ในตอนนี้รู้สึกโดดเดี่ยวเป็นอย่างมาก และเธอเองก็คิดถึงบ้านที่สุด มันก็เลยทำให้ตัวบ๊อบบี้ครับจัดการชวนคิตตี้ออกไปเดินเล่นนอกโรงเรียนซะหน่อย และเขาก็จัดการใช้พลังของไอซ์แมนทำให้บ่อน้ำพุนั้นเป็นน้ำแข็งเพื่อเล่นลานสเก็ตบอร์ดด้วยกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ครับโรกแอบมองอยู่ห่างๆจากทางหน้าต่างอยู่ครับ มันก็เลยทำให้ตัวโรกตัดสินใจได้อย่างไม่ยากเลย ว่าจะไม่อยู่ในคฤหาสน์หลังนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าความน้อยใจครับที่ไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นได้ รวมไปถึงตัวของบ๊อบบี้แฟนหนุ่มของเธอ เธอนั้นก็ทำไม่ได้จริงครับ เรียกได้ว่าโรกในตอนนี้อยากจะกลับไปเป็นคนธรรมดามากๆเลย มันก็เลยทำให้ตัวโลแกนครับได้เข้ามาเตือนสติโรกว่าการทำแบบนี้ของเธอเนี่ยแน่ใจแล้วนะ ว่าไม่ได้เป็นการทำเพราะว่าคนอื่น คือเขาเองจะไม่ห้ามเลยครับ ขอแค่เธอรู้ตัวอยู่ว่ากำลังทำอะไร เพราะเขาเองต้องการให้เธอทำแบบนั้น ซึ่งเมื่อโรกได้ยินแบบนั้นก็เลือกครับที่จะไปในทันที เพราะว่านี่คือความต้องการของเธอจริงๆ ตัดกลับไปที่ทางฝั่งของจีนกันต่อ โดยเธอในตอนนี้ครับได้มีการเข้าร่วมกับกลุ่มของแมกนีโต ที่กำลังเตรียมในการบุกศูนย์วิจัยครับซึ่งแมกนีโตเองได้มีการพูดจาหว่านล้อมให้จีนแสดงพลังขั้นสูงสุดของเธอออกมาให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยเพราะว่าเขานั้นพร้อมจะสนับสนุนจีนให้เธอทำทุกอย่างได้ที่เธอนั้นต้องการโดยแมกนีโตก็ได้บอกกับจีนว่าวัคซีนรักษา mutant ครับเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์กลายพันธุ์ทุกคนถ้าเราอยากเป็นอิสระนั้นก็ต้องสู้ไม่สู้ก็แค่เดี้ยงตัดภาพมาที่โรงเรียนของชาวเซเวียกันต่อบ้างคือทุกคนในตอนนี้ครับยังคิดกันไม่ตกว่าจะเอายังไงต่อไปกับนักเรียนกลุ่มนี้ดีซึ่งบ๊อบบี้ก็ได้บอกว่าคนเหล่านี้นั้นไม่มีที่ไปหรอกพวกเขาแต่ละคนต้องการจะสู้เพื่อรักษาโรงเรียนนี้ไว้และลูกชายของรัฐมนตรีครับก็ได้เดินทางมาที่โรงเรียนของเจ้าเพราะว่าเขาเองก็ต้องการความปลอดภัยที่นี่เช่นกันมันก็เลยทำให้ตัวสตรอมครับตัดสินใจเลยว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นจะเปิดต่อไปตามเจตนารมณ์ของศาสตราจารย์ชาวเซเวียและจัดการหาห้องพักครับให้ลูกชายของรัฐมนตรีพักผ่อนไปก่อนโดยในตอนนั้นเองโลแกนก็ได้ยินเสียงเรียกของจีนตัวจริงที่ร้องขอความช่วยเหลือครับก้องอยู่ในหัวของเขาจนพระเอกเองก็เห็นนิมิตครับว่าจีนนั้นอยู่ที่ไหนมันก็เลยทำให้ตัวโลแกนตัดสินใจจะเดินทางไปหาจีนในคืนนี้เพื่อไปช่วยเธอออกมาแต่สตรอมครับก็ได้เข้ามาห้ามพระเอกเอาไว้ก่อนและให้โลแกนยอมรับความจริงที่ว่าจีนนั้นได้เลือกเส้นทางของตนเองแล้วในตอนนี้เธอกู่ไม่กลับแล้วแต่โลแกนเองครับก็เลือกจะไม่ฟังและออกไปตามหาตัวจีนอยู่ดีตัดกลับมาที่ทางฝั่งของบ๊อบบี้ครับได้มีการไปเจอเข้ากับตัวของไพโรพ่อหนุ่มพลังไฟคู่กัดของเขาสมัยเรียนที่ชายคนนี้ครับได้มีการย้ายข้างไปเป็นพวกของแมกนีโต้ครับในการชุมนุมของ mutant แต่ละคนเป็นฝ่ายที่ไม่ต้องการการมีอยู่ของวัคซีนเยียวยาทว่าบ๊อบบี้ครับก็ไม่ได้สนใจชายคนนี้แล้วเลือกจะเดินหนีไปทว่าไพโลสิครับก็ได้ใช้พลังไฟของตนเองนี่สร้างความปั่นป่วนขึ้นมาจนได้จนทั่วทั้งการชุมนุมนั้นก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาตัดภาพไปที่ทางฝั่งของแมกนีโตกันต่อเขาจัดการใช้พลังถ่ายทอดสดทางทีวีเพื่อบอกแผนการของตนเองครับโดยที่รัฐมนตรีนั้นก็ไม่ต้องการให้เกิดสงครามระหว่างสองฝ่ายก็เลยได้มีการมอบคำสั่งให้ทางกองทัพนั้นไปตามหาตัวแมกนีโตพร้อมกับอาวุธที่ปราศจากโลหะแบบครบมือเพื่อจะได้จัดการชายคนนี้อย่างเบ็ดเสร็จในขณะที่ทางฝั่งโลแกนครับก็ตามหาตัวจีนจนเจอจนได้เธออยู่ในสถานที่ในนิมิตแบบไม่มีผิดแต่ก็ดันถูกพรรคพวกของแมกนีโตแต่ละคนเข้ามาขวางทว่าด้วยความแข็งแกร่งของโลแกนครับมันก็เลยทำให้ตัวเขาสามารถเอาชนะพวกนั้นมาได้อย่างง่ายดายในขณะที่แมกนีโตนั้นก็ได้พูดปลุกใจชาวพรรคพวกที่ไม่ต้องการการมีอยู่ของวัคซีนและเลือกจะเดินทางรับไปทำลายแลบนั่นด้วยกันซึ่งแมกนีโตก็ได้จับได้ว่าโลแกนแอบเดินทางมาที่นี่เพราะว่าได้กลิ่นโลหะที่มันก็ฝังอยู่ในร่างกายของโลแกนนั่นแหละและแมกนีโตเองครับก็จะไม่ยอมให้โลแกนพาตัวจีนกลับไปง่ายๆอย่างแน่นอนทว่าตัวเขาเองก็ไม่ระวังตัวครับโดนเล่นงานจนสลบไปตัดภาพกลับมาที่ทางฝั่งรัฐบาลพวกเขาได้รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มแมกนีโตทั้งหมดแล้วจากคำรับสารภาพของมิสทีกเองนั่นแหละที่เธอเองโกรธแค้นแมกนีโตเป็นอย่างมากที่ทิ้งเธอหลังจากที่เธอรับได้กลับกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งซึ่งรัฐบาลก็ได้มีการส่งทหารหน่วยหนึ่งเข้าไปที่ฐานปฏิบัติการกลางป่าที่แมกนีโตอยู่โดยได้มีการล้อมจับทุกคนแต่ในความจริงแล้วนั้นที่นั่นครับมีเพียง mutant คนเดียวที่อาศัยอยู่โดยเป็น mutant ที่แยกร่างได้เพื่อหลอกล่อทหารทั้งกองทัพครับให้หลงกลในขณะที่กลุ่มแมกนีโตในตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้เองครับแมกนีโตกับพรรคพวกได้เดินทางมาถึงที่ศูนย์แลบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพวกเขาแต่ละคนยังไม่สามารถหาทางเข้าไปได้ เพราะว่าแลบที่ว่านี้ครับมันอยู่กลางทะเลสาบไร้ซึ่งทางเข้าออกแต่อย่างใด กลับไปที่ทางฝั่งของโลแกนในตอนนี้กันต่อ คือเขาได้บอกกับสตรอมไปว่าจีนนั้นอยู่กับแมกนีโตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาเองก็รู้แผนการแมกนีโตหมดแล้ว ว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่แลบวิจัยในการบุกเข้าไปทำลายมัน ซึ่งโลแกนก็ได้บอกกับนักเรียนทุกคนที่นี่ไปว่า พวกเรานั้นสูญเสียสกอตสูญเสียชาวเซเวียไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด เพื่อสานต่อในสิ่งที่พวกเขาเคยทำมา ตัดภาพไปที่ทางฝั่งแมกนีโตครับกับพรรคพวก mutant จำนวนมาก โดยแมกนีโตได้มีการทำการเคลื่อนย้ายสะพาน เพื่อไปทาบที่ศูนย์วิจัยกลางทะเลสาบในการเดินทางข้ามไปที่นั่นครับได้อย่างง่ายดาย ซึ่งหลังจากนั้น mutant แต่ละคนเนี่ยก็จัดการถล่มศูนย์วิจัยที่ว่า และ mutant แต่ละคนครับก็ต้องต่อกรกับเจ้าหน้าที่ที่มีอาวุธเป็นวัคซีนที่เปลี่ยนมนุษย์กลายพันธุ์กลายเป็นมนุษย์ปกติ ในขณะเดียวกันครับก็ต้องมีการใช้อาวุธพลาสติกในการจัดการกับแมกนีโตเช่นกัน และเมื่อการต่อสู้ครับดำเนินไปอย่างดุเดือด กลุ่มของ X-Men ก็ได้เข้ามาร่วมแจมด้วย โดยได้มีการเดินทางมายังศูนย์วิจัยครับได้ทันการ และรวมพลังเข้ากับทางฝั่งทหารต่อสู้กับกองทัพของแมกนีโตได้ ซึ่งพลังของคิตตี้เองครับก็สามารถเคลื่อนย้ายตนเองได้อย่างอิสระ จนตัวเธอเองครับมาเจอเข้ากับจิมมี่มนุษย์ mutant คนนั้นจนได้ และพอคิตตี้ครับได้อยู่ใกล้ๆจิมมี่เท่านั้นแหละ พลังของเธอก็ไม่สามารถใช้การได้อีกต่อไป เพราะว่าความพิเศษของพลังจิมมี่ก็คือ เปลี่ยนให้มนุษย์กลายพันธุ์ใกล้ตัวครับให้กลายเป็นมนุษย์ปกติ ในขณะที่พวกของแมกนีโตก็มีความตั้งใจว่าจะเก็บรัฐมนตรีครับคนที่คิดค้นวิธีการรักษา mutant โดยการโยนเขาลงมาจากตึก แต่โชคดีที่ว่าลูกชาย mutant ของเขาเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน ซึ่งทางฝั่ง X-Men แต่ละคนในตอนนี้ก็ได้มีการหลอกล่อให้แมกนีโตเข้ามาหาตน แล้วให้ตัวแฮงค์ครับจัดการฉีดวัคซีนไปที่แมกนีโตให้เขานั้นหมดฤทธิ์ลง ซึ่งแมกนีโตนั้นก็ได้กลายเป็นคนธรรมดาไปชั่วขณะ และสูญเสียพลังในการควบคุมโลหะไป มันก็เลยทำให้ตัวเขาในตอนนี้เริ่มจะคิดได้ว่า ตนเองนั้นทำอะไรลงไปกันวะเนี่ยทว่าทุกอย่างในตอนนี้ครับก็สายเกินกว่าใครจะแก้ได้แล้ว ในขณะที่จีนเกรในตอนนี้ก็อาละวาดอย่างหนัก ได้มีการใช้พลังจิตของเธอครับในการทำลายล้างทุกอย่างรอบตัว ซึ่งโลแกนในตอนนี้ครับก็เลยจัดการอพยพทุกคนออกไปจากรัศมีพลังของจีนเกรให้ได้ ในขณะที่ตอนนี้ครับทางฝั่งของแมกนีโตทางฝั่งของ X-Men และก็เจ้าหน้าที่ครับได้หยุดต่อสู้กันแล้ว และทุกคนก็รวมใจกันเป็นหนึ่ง ในการพยายามจะหยุดการอาละวาดของจีนเกรให้ได้ เพราะว่าในตอนนี้จีนเกินจะควบคุมแล้ว แต่ทว่าในตอนนี้ครับมนุษย์กลายพันธุ์แต่ละคนก็ไม่อาจจะมีใครที่มีพลังมากเพียงพอในการเข้าไปจัดการกับจีนได้ เพราะพลังของจีนนั้นอยู่ในอีกระดับหนึ่งเลย ที่สูงกว่าทุกคนค่อนข้างมาก มันก็เลยทำให้ตัวโลแกนครับเป็นเพียงแค่มนุษย์กลายพันธุ์คนเดียว ที่สามารถเข้าใกล้ตัวของจีนได้ เพราะว่าเขามีพลังในการเยียวยาร่างกาย ที่ไม่ว่าร่างกายของเขาครับจะพังทลายเท่าไหร่ ก็เยียวยากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ทุกครั้ง ซึ่งพระเอกเองครับก็รู้ตัวดีว่า ในตอนนี้ครับไม่สามารถกล่อมจีนให้กลายเป็นคนปกติได้อีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่โลแกนทำได้ในตอนนี้ก็คือ จัดการส่งจีนเกรครับไปคุยกับรากมะม่วงในที่สุด และเขาเองต้องทำมันด้วยฝีมือของเขาเอง และนี่แหละครับก็เลยทำให้ตัวโลแกนนั้นเสียใจที่สุดในชีวิต เพราะสิ่งที่พระเอกต้องทำในตอนนี้ก็คือการจะต้องเลือกในการปกป้องทุกคนที่นี่ครับ แต่มันก็ต้องแลกกับการที่ว่าต้องสูญเสียจีนเกรไป ผู้หญิงเพียงคนเดียวครับที่เขารักตลอดกาลซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้จบลงมาทุกอย่างครับก็กลับมาเป็นปกติโรกเองครับก็ได้กลับมาหาบ๊อบบี้โดยเธอในตอนนี้ได้กลายเป็นคนธรรมดาแล้วและสามารถสัมผัสกับบ๊อบบี้คนรักได้เหมือนเดิมในขณะที่โรงเรียนชาวเซเวียครับก็ได้กลับมาเรียนตามปกติโดยอยู่ภายใต้การดูแลของสตรอมและก็โลแกนก่อนที่ตัวหนังเรื่องนี้ครับก็ตัดจบลงไป ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของพลังอันน่าอัศจรรย์ของจีนเกรย์ที่เธอนั้นก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละแต่ทำไมเธอถึงมีพลังครับที่มากมายกว่าคนอื่นมากขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังจิตที่สามารถควบคุมความคิดคนอื่นได้คล้ายๆกับของศาสตราจารย์ชาวเซเวียซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัวจีนครับจะมีพลังจิตอ่อนๆเท่านั้นแต่ในตอนล่าสุดนั้นพลังจิตของเธอครับมันแข็งแกร่งกว่าศาสตราจารย์เสียอีกจนสามารถบดตัวศาสตราจารย์ครับให้กลายเป็นเศษเสี้ยวธุลีได้ในพริบตาในขณะที่พลังควบคุมสิ่งของวัตถุครับของตัวจีนนั้นก็มีความแข็งแกร่งมากด้วยเช่นกันและเทียบไม่ติดเลยครับกับแมกนีโตเขานั้นมีพลังจิตควบคุมได้ก็จริงครับแต่ควบคุมได้แค่เหล็กในขณะที่จีนเกย์ควบคุมได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าเหล็กเองก็ตามนี่ก็เลยไม่แปลกที่เราจะพูดว่าตัวจีนเกรย์คือมนุษย์กลายพันธุ์คนหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ X-Men ก็คงไม่เกินความจริงนักทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามนุษย์กลายพันธุ์ของในจักรวาล X-Men ได้มีการจัดระดับเอาไว้กันด้วยเพื่อจะแยกประเภทครับมนุษย์กลายพันธุ์แต่ละคนให้ออกจากกันโดยส่วนใหญ่นั้นจะจำแนกจากลักษณะภายนอกแล้วก็พลังครับระดับแรกครับมีชื่อว่า Alpha Level เป็นระดับที่มนุษย์กลายพันธุ์แต่ละคนลักษณะภายนอกเหมือนกับคนปกติเลยแต่สามารถใช้พลังออกมาจากร่างกายได้ตามใจที่พวกเขาแต่ละคนนั้นต้องการซึ่ง mutant กลุ่มนี้นั้นจะสามารถกลมกลืนไปกับมนุษย์ธรรมดาได้อย่างแนบเนียนมากๆแค่เขาไม่ใช้พลังครับก็ดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์กลายพันธุ์แล้วซึ่งถ้ายกตัวอย่างมนุษย์กลายพันธุ์ในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นตัวของสตรอมแล้วก็ศาสตราจารย์ชาวเซเวียอะไรประมาณนี้ส่วนระดับที่สองครับมีชื่อว่า Beta Level ระดับนี้นั้นจะคล้ายๆกับระดับแรกคือลักษณะภายนอกครับเกือบจะเหมือนมนุษย์ปกติแต่ไม่เหมือนเลยสักทีเดียวยีนกลายพันธุ์ครับทำให้คนกลุ่มนี้มีบางอย่างที่เราสามารถจำแนกพวกเขาออกจากมนุษย์ธรรมดาได้อย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นตัวของโลแกนที่มีกรงเล็บออกมาจากร่างกายไซคลอปครับที่ยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาจากตาถ้าเขาไม่ใส่แว่นเนี่ยกลายเป็นตัวประหลาดแน่ระดับต่อมาครับคือ Delta Level ซึ่ง mutant กลุ่มนี้นั้นจะมีลักษณะโดดเด่นจากมนุษย์ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆตามร่างกายที่ดูยังไงก็ดูออกว่าคนกลุ่มนี้นั้นต้องเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เป็นแน่แต่ที่จัดอยู่ใน Delta Level ก็เป็นเพราะว่าพลังของพวกเขานั้นยังถือว่ามีประโยชน์มากกว่าโทษเพราะว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Epsilon Level มนุษย์กลายพันธุ์กลุ่มนี้นั้นเรียกได้ว่าน่าสงสารที่สุดคือนอกจากรูปร่างหน้าตาครับจะน่าเกลียดแล้วพลังยังไร้ประโยชน์อีกด้วยซึ่งในตัวหนังครับยังไม่ได้ปรากฏให้เราได้เห็นชัดนักส่วนระดับรองสุดท้ายครับมีชื่อว่า Gamma Level มนุษย์กลายพันธุ์กลุ่มนี้นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปอย่างสิ้นเชิงแต่พลังของพวกเขานั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งกาจและมีประโยชน์ค่อนข้างมากยกตัวอย่างตัวไนท์คลอครับที่ตัวสีน้ำเงินเลยแต่สามารถวาร์ปไปไหนก็ได้ตามที่ใจนั้นต้องการหรืออีกคนหนึ่งครับก็เช่นบีสและระดับสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันไม่ได้ คือ Omega Level มนุษย์กลายพันธุ์กลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด คือเหมือนเหมือนกับ Alpha Level นั่นแหละครับ แต่พลังพวกเขานั้นอยู่เหนือกว่ามาก และยากเกินกว่าใครจะต้านทาน ยกตัวอย่างเช่นแมกนีโตครับ และก็จีนเกรย์เอาล่ะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่อง X-Men อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีสรุปในเรื่องใน อี พี ต่อไปมาลงเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลย กด Subscribe กันไว้ได้เลยครับ